เนื่องจากว่าตอนนี้ฝนตกนะครับพี่น้องสภาพอากาศนะฮะค่อนข้างจะ เย็นนิดนึงนะครับแล้วก็ ทางเข้าเนี่ยก็เต็มไปด้วยน้ำฝนที่ว่าขังไว้ แต่อย่างไรนะครับก็จะพาพี่น้องไปดูให้ได้นะฮะ ประตูรั้วด้านหน้านะครับ ที่เห็นด้านหน้านั้นนะฮะเป็นทางเข้าสวน อ่ะ ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเดี๋ยวจะต้องลงไปเปิด ประตูรั้วก่อนเนาะ นะฮะ เนี่ยดูจากข้างนอกก็รู้แล้วนะ ว่าแจ่มขนาดไหน โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่นที่ดิน Channel Channel ของคนรักที่ดินและสวนผลไม้เมืองจันทร์ สวัสดีครับพี่น้องครับท่ามกลางสายฝนโปรยปลายแบบนี้นะฮะ ผมพาพี่น้องมาอยู่กันที่ตำบลซึ้ง อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ มาดูสวนทุเรียนนะครับ บนเนื้อที่แปดไร่หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบแปดตารางวาครับพี่น้อง ติดชายเขาแบบนี้นะครับ บรรยากาศนี่นะฮะ ทุเรียนในสวนนะครับพี่น้อง จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของกระดุมนิดหน่อยนะครับ กบชายน้ำ กบสุวรรณนะฮะ กบเจ้าคุณ กบมะไฟนะฮะ เหล่านี้นะฮะ อีกนิดหน่อย
และยังมีชะนี นวลทองจันทร์ ก้านยาวและนกหยิบนะครับ ซึ่งทุเรียนนะครับพี่น้องครับ ภายในสวนเนี่ยบนเนื้อที่แปดไร่หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบแปดตารางวาแปลงนี้นะครับพี่น้อง มีทั้งหมดนะครับก็จำนวนสองร้อยสี่สิบต้นนะครับ โดยแบ่งเป็นทุเรียนหมอนทองเนี่ยนะครับพี่น้อง อยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบต้นนะฮะเนาะ นะครับมีชะนีนะครับหกต้นนะครับ ก้านยาวหกต้น กระดุมสี่สิบต้น นวลทองจันทร์นะครับพี่น้องครับสิบต้น นกหยิบเนี่ยสิบต้นนะครับ กบมะไฟกบเจ้าคุณกบชายน้ำนะฮะ กบสุวรรณ อยู่อีกประมาณสักสามสิบต้นครับพี่น้องครับ สิบเจ็ด สิบแปด ต้นที่เหลือก็เป็นทุเรียนเล็กนะครับพี่น้อง แต่ภาพรวมภาพพื้นสวนนะครับที่นี่นะครับสวนสะอาดดูง่ายนะครับพี่น้องบริหารจัดการนะฮะอย่างเป็นระบบซึ่งรอคอยให้พี่น้องได้มาเยี่ยมชมกันนะครับเนาะ
ทุเรียนในสวนนี้นะครับพี่น้อง มีจำนวนทั้งหมดนะครับ อยู่ประมาณนะครับสองร้อยสี่สิบต้นนะครับ ทุเรียนสวยสมบูรณ์ให้ผลผลิตหมดแล้วนะครับ อายุตั้งแต่นะครับ ห้าปีนะครับจนถึงนู่นแล้วฮะสิบปีสิบสองปีนะครับ ปลูกไว้นะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสวนสวยสะอาดตามากครับพี่น้อง ระบบน้ำท่านะครับอุดมสมบูรณ์นะฮะ น้ำเหวี่ยงสปริงเกิลวาล์วนะครับ ถูกติดตั้งนะครับไว้ทั่วทั่วบริเวณ ของสวนทุเรียนแล้วนะครับด้านท้ายที่ดินของเรานะครับพี่น้องจะติดชายเขาแบบนี้นะครับ เขานี้นะครับที่ผมถามนะครับ เพื่อนพี่น้องในหน้าด้วยกันเขาบอกว่านะฮะเอ่อเป็นขุนเขาสะบาปนะครับ แต่ของเราจะติดบริเวณชายเขานะครับเรื่องของระบบน้ำนะครับพี่น้องในสวนทุเรียนแปลงนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของนะครับบ่อน้ำบาดาลนะฮะที่เราขุดเจาะน้ำนะครับจากใต้ดินนะฮะขึ้นมานะครับแล้วก็เราจะมาสต็อกที่นี่นะฮะบ่อปูนที่พี่น้องเห็นนี้นะครับมีความลึกประมาณสี่เมตรนะฮะบรรจุน้ำนะครับมาพักน้ำไว้นะฮะที่นี่นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะฮะเรานะครับก็จะใช้ในเรื่องของนะครับพี่น้องมอเตอร์นะฮะที่พี่น้องเห็นนะฮะเป็นทุ่นรอยอยู่นี่นะครับดูดนะครับสูบน้ำจากบริเวณนี้แล้วก็แจกจ่ายนะครับให้กับต้นของทุเรียนนะครับแหล่งน้ำใต้ดินนะครับบ่อบาดาลสองลูกนะครับ นี่สูบจากบริเวณนี้นะครับพี่น้อง อ่าสวิตช์ control อยู่นี่นะครับ วาล์วน้ำประตูน้ำอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหน้านะครับพี่น้องด้านหน้าพี่น้องนั้นนะฮะ ชายเขานั้นนะครับจะมีบ้านพักนะครับอยู่หนึ่งหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ตอนนี้ <laughs> ลมแรงมากเลยครับ แล้วก็ในเรื่องของเม็ดฝนก็นะฮะค่อนข้างที่จะหนักนะฮะ มีบ้านพักหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านพักลักษณะเป็นชั้นลอยนะฮะ มีใต้ถุนนะฮะ หนึ่งห้องนอนนะครับแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะฮะ ในตัวบ้านนะครับ มีเรื่องของนะครับไฟฟ้านะฮะ ที่ใช้ในตัวบ้านนะครับ ภายในตัวบ้านนะครับจะมีเรื่องของนะครับเครื่องปรับอากาศนะครับพี่น้อง เป็น air conditioner นะครับ พักผ่อนสบายเลยนะฮะ ปกติแล้วนะอากาศเนี่ยก็ไม่ร้อนอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าเข้าใจได้ว่านะครับพี่เจ้าของเขา ก็เอามาเสริมไว้นะฮะเพื่อในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ ยังมีในเรื่องของระบบนะครับน้ำจืดด้วยนะฮะที่เอาไว้ใช้ไว้ดื่มนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านู่นนะฮะ สามลูกนะครับพี่น้อง แล้วฝั่งนี้นะครับยังมีอีก สองลูกนะฮะ รวมแล้วนะครับ น้ำที่สต็อกไว้ที่นี่ไว้ใช้ไว้ดื่มนะฮะ น่าจะมีนะฮะ เป็นหมื่นลิตรนะครับ
รูปลักษณะของที่ดินนะครับพี่น้อง รูปลักษณะของที่ดินนะครับ เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ซึ่งสวนผลไม้ของเรานะครับพี่น้อง จะติดถนนนะครับทั้งสองด้านนะครับเนาะ
สำหรับในเรื่องของราคาขายนะครับพี่น้องวันนี้สวนทุเรียนนะฮะ บนเนื้อที่แปดไร่หนึ่งงานกับอีกเจ็ดสิบแปดตารางวานะครับพี่น้องครับ เปิดทำการขายกันอยู่ที่ สิบสองล้านบาทนะครับ สิบสองล้านบาท ถ้าพี่น้องสนใจนะฮะ ก็สามารถที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า คุณต้อเล่นที่ดินนะครับ หรือพี่น้องจะติดตามผมผ่านช่องทางของ YouTube นะฮะ เล่นที่ดิน Channel
สำหรับวันนี้คลิปนี้เทปนี้คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีความสุขทุกคน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ